กราบสวีดัสสวัสดีแฟนบอลทุกท่านอยู่กับผมโกวินวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นทางด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเรามาดูแผนการเล่นของ 2 ทีมทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมจะมาในระบบ 4-3-1-2 ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-1-2 เรามาดู 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เก็บชัยชนะไปได้แค่ 1 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดเสมอทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ 2-2 สภาพทีมของทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ยังขาดทรอยดินี่กองหน้าตัวเก่า เรามาดูทางด้านแผนการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-1-2 กองหน้า 2 ตัวอย่างสกอตต์โฮเคน เล่นคู่กับไลท์เทเลอร์ส่วนกลางแนวรุกอย่างโอเนลเอนาเดส ส่วนกลาง 3 ตัวจะใช้เป็นจูตินโยบาคูน่าไรอันวูดและแกรี่การ์ดเนอร์ ส่วนทางด้านแผนเซนเตอร์จะใช้เป็นแม็กซิมโกเลงจะเล่นคู่กับเทเดนเมนจี้ส่วนทางด้านผู้รักษาประตูอย่างนีทเอเทริสเรามาดูทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดไปเยือนปีเตอร์โบโรชนะ 0-2 เรามาดูสภาพทีมของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือทีมเยือนจะไม่มีรีอานบรูสเตอร์กองหน้าที่เจ็บจากนัดก่อนส่วนที่เหลือนอกนั้นไม่มีปัญหาเรามาดูแผนการเล่นของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-1-2 กองหน้า 2 ตัวอย่างบิลลี่ชาร์ปกับส่วนทางด้านแผนมิดฟิลด์จะใช้เป็นทางเจเดนโมเกิลเล่นคู่กับโอลิเวอร์นอร์วูดส่วนทางด้านกองหลัง 3 ตัวอย่างคริสบาแชมจอห์นเอเกนและแจ็คโรบินสัน ส่วนทางด้านประตูจะใช้เป็นเวลลี่โฟเดอริงแฮมเรามาดู Head to Head ของ 2 ทีมนะครับผมทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ถึง 2 ครั้งส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือทีมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้เลยทำได้แค่เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมต่อครึ่งลูก 0.5 วันนี้นะครับผมว่าทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างแน่นอนเพราะ 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีม เจอกันเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมทำได้ดูดีกว่าวันนี้ผมก็เลยมองไปทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ แน่นอนครับฟันธงว่าก็จบลงไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพจโกวินนะครับใครที่สนใจกลุ่มบอลนะครับ @gw77 หรือคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยครับขอให้ดูบอลให้สนุกและคืนนี้เจอกัน